จะเข้าไปคลายกล้ามเนื้อหรือว่าจับกล้ามเนื้อของกระดูกคอได้ครับ นวดคอเลย นั่งลงไปเลยครับนั่งลงไปเดี๋ยวมันจะเมื่อยนั่งลงไปเลย จับสัมผัสเลยครับ นั่งลงไปครับนั่งลงไปนั่งครับ เจ็บหัวเข่านิดนึงครับนั่งลงไปมันจะสบายกว่าครับ
ทีนี้ก็เส้นตื้น
ครับ หมุนหมุนครับไม่เป็นไรครับ ชอบพี่มากเลยอ่ะ พี่เหมาะแล้วล่ะ <laughs> โอเคครับลองดูครับเวลาที่มันแข็งๆนะครับหรือว่ามันจะมีนูนๆลองกดแล้วหมุนๆดูครับแล้วก็คุยกับผู้ป่วยดูครับว่าตรงนี้เจ็บไหมเป็นยังไงบ้าง นะครับสัมผัสดูว่ามีความร้อนไหมมีความร้อนไหมนอนดึกหรือเปล่าบริเวณที่กระดูกข้อที่เท่าไหร่ ไล่กระดูกเลยนะ C1 อยู่ด้านในนะไล่กระดูกครับเฮ้ยอันนี้ C2 ด้านขวาเป็นยังไงเฮ้ยอันนี้ C2 ด้านซ้ายเป็นยังไง C3 ด้านขวาเป็นยังไง C3 ด้านซ้ายเป็นยังไงลองสัมผัสกระดูกคอดูกันทุกคนครับ หลับตาครับหลับตา
ใครหลับครับ
หมอหลับหมอหลับ ให้จับสัมผัสที่ปลายนิ้ว ผู้หญิงจะสัมผัสได้ง่ายกว่าผู้ชายนะครับเพราะผู้หญิงเนี่ยจะปลายนิ้วเนี่ย จะสัมผัสได้มากกว่าผู้ชายถึง3เท่าเลยอันนี้เป็นความอันนี้ของผู้หญิงนะครับ ใช่ครับ
เอาเราละเอียดอ่ะนี่ถามแทนพี่สิงห์เมืองนะ
นะครับ โอเคนะไล่เลยครับไล่เลยตั้งแต่ 4 2 3 4 5 6 7เป็นยังไงหลับตาครับ เจอไหม ตายพระอาจารย์ พระอาจารย์ พระอาจารย์รุนแรงใจคอ ผมไปต่อไม่ถูกเลย
พระอาจารย์
โอเคไหม
รักษาใจเลยอ่ะ
พอได้แล้วเรามายืดคอกันครับ นะครับยืดคอครับมือขวาครับมาที่บ่าซ้ายของผู้ป่วยมือซ้ายครับมาที่บ่าของผู้ป่วยเป็นรูปตัวเองครับย่อขาลงไป นะครับยืดในท่าตรงครับยืด ไปทางซ้ายครับ ไปทางขวาครับ วางลงครับ ทำ3รอบนะครับรอบที่2ครับยืดตรงครับ ไปทางซ้ายครับ ไปทางขวาครับ วางลงครับ ยืดตรงครับ มาทางซ้ายครับ มาทางขวาครับ วางลงครับอย่างละมุนละม่อมครับ นะครับถ้าเราทำได้ดีเราจะจัดกระดูกในท่านอนหงายได้ง่ายถ้าเราคลายไม่ดีจะจัดกระดูกในท่านอนหงายยากมากๆเพราะฉะนั้นให้ความสำคัญกับการคลายกล้ามเนื้อกระดูกคอด้วยครับนะครับต่อมาครับจัดกระดูกคอในท่านอนหงายหมอครับยืนมุมครับทางด้านขวามือทุกคนครับ เอาช้าให้กว่านี้หน่อยอาจารย์ นะครับ ผมขออนุญาตไปอย่างช้าๆครับ อนุญาตนะครับขอบพระคุณครับ ไม่ไอ้ท่านอนคว่ำมันทำมา3 รอบแล้วไงพี่พอท่านอนหงายเนี่ยมันทำรอบเดียวมือขวาครับ จับที่ฐานกระโหลกของผู้ป่วยครับ มือซ้ายครับเชิดหน้าผู้ป่วยไปในทิศทางเดียวกันครับจับให้กระชับดูมือผมนะ control ได้เลยนะเห็นไหมครับเห็นไหมกระชับไหมฐานกระโหลกนิ้วโป้งอยู่ตรงฐานกระโหลกเลยครับ มือซ้ายครับท้องแขนอยู่ที่แก้มของผู้ป่วยย่อขาลงไปสะดือตรงกับการกระหม่อมของผู้ป่วยครับ ดูนะสะดือตรงนะมือซ้ายครับแก้มเห็นไหมครับอยู่บริเวณท้องแขนครับ งุ้มมือเข้ามาอยู่ที่ปลายคางเอียง 45 องศา นะครับยืดให้สุดครับยืดเหยียดออกแรงครับ ขอประทานโทษทุกท่านครับณตอนนี้ผมข้ามไปหนึ่งขั้นตอน คือการต่อการเช็คแรงซึ่งสำคัญมากๆยกแขนผู้ป่วยขึ้นครับแขนขวาก่อนแขนเดียวครับ นะครับ นะ บอกผู้ป่วยว่าเราจะดันลงแล้วให้เขาฝืนไว้ครับ ฝืนไว้นะ1 2 3ครับให้จำความรู้สึกไว้ครับ โอเคครับเปลี่ยนมาเป็นแขนซ้ายครับ แขนซ้ายนะ1 2 3ครับ ให้บอกเขาว่าให้จำความรู้สึกนะครับ โอเคนะ ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับนะ มาต่อหมอมาอยู่ทางด้านมุมซ้ายครับ มาอยู่ทางด้านมุมซ้ายมือซ้าย ยกมือซ้ายขึ้นมามือซ้ายจับที่ฐานกระโหลก ย่อลงมา สะดือตรงกับการกระบอกผู้ป่วยมือขวา ท้องแขนอยู่ที่แก้มของผู้ป่วยนะครับ มืออยู่ที่ปลายคางนะครับยืดพอไม่เจ็บปุ๊บดันเลยครับ เรียบร้อยสบายสบาย โอเคไหม โอเคแล้วมาเช็คแขนเขาจะรู้สึกว่ามีกำลังแขนมากขึ้นแล้วเขาจะมั่นใจในตัวเรามากๆนะครับสู้แรงครับ1 2 3โอเคเยี่ยมมากเป็นอีกข้างหนึ่งครับ1 2 3โอ้โหเยี่ยมมาก เป็นไงรู้สึกว่ามีแขนมีแรงแขนเยอะขึ้นไหมลองถามผู้ป่วยดูลองถามผู้ป่วยทุกคน ใช่ไหม ผมให้เวลาทุกคนอยู่ตรงนี้ครับ1 นาทีครับกับการจับคอผมให้ทุกคนมีเวลาอยู่ในตรงนี้อีกแค่1 นาทีเท่านั้นต่อไปผมจะสอนในท่านอนกลิ้งครับ
รอบต่อไปไหวไหม อาจารย์ยังไม่ได้ทำ ท่าที่แบบล็อกอะเมื่อกี้ที่แบบ ล็อกยาก
โอเคครับตอนนี้หมดเวลาของพวกคุณแล้ว
ไม่ได้
นะครับ กอดอกเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบผมครับ ทั้งผู้ป่วยและผู้รักษาครับ แขนจะต้องเป็นสามเหลี่ยมครับ
สักกึ๊บหนึ่ง
ข้อศอกจะต้องตรงกัน ใครทำไม่ถูกทำไม่ถูกครับ จับที่บริเวณหัวไหล่ครับ ใครทำไม่ถูกพี่เลี้ยงช่วยดูนิดหนึ่งครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผิดนะครับ
ท่ายืนอาจารย์ท่ายืนก็ต้อง
จับหัวไหล่ตรงนี้ครับ
ท่ายืนท่าทิ้งน้ำหนัก
ดูนะเห็นไหมเป็นรูปสามเหลี่ยมไหมครับ เห็นไหมครับตรงนี้จะอันตรายมากเราต้องใช้มือของเราดันตรงนี้เอาไว้นะครับ จับผู้ป่วยอยู่ในท่านี้ทุกท่านครับ
ขับเตียงคันนี้
ชิดขอบเตียงทางด้านขวามือของผู้ป่วยครับ เพราะว่าท่านี้ทำแค่ข้างเดียวนะครับมีผีเสื้อกับท่านอนกลิ้งนะครับทำแค่ฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับ อะไรนะครับเพราะว่ากระดูกมีแค่ข้อมีแค่อันเดียวครับ โอเคนะครับมีปัญหาไหมครับไม่มีนะครับโอเคครับ โอเคครับ มือซ้ายครับ จับที่หัวไหล่ซ้ายของผู้ป่วยครับขึ้นมา
Slow หน่อยอันนี้ท่าใหม่
เมื่อกี้มันดันไปแล้วอะค่ะ
จับที่หัวไหล่ซ้ายขึ้นมาครับ
ใช่ไหมที่เราดันกันมาแล้วอะ
มือขวาครับ กดไลค์
กดไลค์
ในแบบนอน
อ่ะ
นะครับอันนั้นไม่ได้ละอันตรงนี้แนวนอนครับกระดูกสันหลังจะต้องอยู่ระหว่าง ตรงไหนพี่รถทำให้ดู ดูนะครับดูมือของหมอรถนะครับโอเคไหมครับ วางไว้ครับด้านในครับบริเวณที่ T1 ครับ วางเสร็จมือซ้ายครับจับที่ปลาย ข้อศอกครับ ทุกคนต้องอยู่ในท่านี้นะ
เอาศอกเข้ารักแร้อาจารย์
พอกลิ้งไปปุ๊บลงครับลงน้ำหนักครับ
ล็อกอาจารย์ล็อกหนูไว้ดิเอารักแร้เอาเนี่ย
อาปากบอกคนไข้อาปากด้วย
อาจารย์ต้องเอา
ลงนะ
รักแร้เอารักแร้
บอกคนไข้อาปากด้วยนะครับ
อย่าอาจารย์ล็อกไว้อาจารย์ล็อกไว้
ไม่เป็นไร กิ้งนี่พี่กิ้งนี่พี่กิ้งนี่มือซ้ายกิ้งนี่มือขวาสอดไปพี่
กำมือไว้อาจารย์กำมือ
ถูกต้องใช่
อาจารย์กำไว้
มือขวาสอดไปพี่ เฮ้ยมือขวาเข้ามานี่พี่
อาจารย์ต้องกด
ถูกต้องใช่ แล้วพี่เปลี่ยนมือซ้ายมาพี่
อาจารย์กดลงมา
กิ้งกลับไปที่เดิม พี่เนี้ยพี่เอา
ให้เรา
หน้าอกหน้าอกให้พี่
ดังนั่นน่ะไม่รู้ใครดัง นิ้วอาจารย์
แนบ
ดี
พี่ย่อหน้าอกแนบแนบแนบหนึ่งสองสาม แค่นี้ประมาณนี้โอเคไหม
ยังไม่ใช่
ท่านี้ครับ
ดี
ต้องมีความชำนาญเพราะงั้นต้องทำบ่อยๆนะครับ
อาจารย์เอาหนีบอาจารย์หนีบ
ใครไม่ได้ยกมือ
อันนี้อาจารย์เอาออกมืออันนี้ดึง
ใครทำไม่ได้ยกมือพี่ช่วยดูหน่อย
อาจารย์ล็อกกันดียังไม่ล็อกนะไม่ล็อก
มือซ้ายเข้ามา มือขวา
อาจารย์ต้องล็อกให้อยู่ในรักแร้
ครับ มือขวาเข้ามาครับอย่าจับ
มันถึงจะลงน้ำหนัก
มือซ้ายพี่อย่าจับ
เอาใหม่อาจารย์ล็อก อาจารย์ต้องล็อก
ล็อก
เหนื่อยดิ
นะ กิ้งนะขยับมาข้างล่าง
ล็อกนั่นน่ะอาจารย์
ขยับมาข้างล่างกิ้งไป
เอาแขนเข้าไปในแล้วอาจารย์ได้ถ่วงน้ำหนัก
โอเคไหมแค่นี้พอครับแค่นี้พอ
อันนี้ล็อก อาจารย์โน้มตัวลงมาล็อกขาล็อกแขนไว้อย่างเงี้ย
โอเคนะครับ
แล้วก็ทิ้งลงมา
ตอนนี้อาจจะน่วมกันทั้งหมดแล้ว นะครับ ต่อไปครับ ต่อไปท่าจัดกระดูกนะครับในท่า นอนตะแคงครับ
อาจารย์ชักจะไม่ไหวแล้ว
หนึ่ง หัวไหล่ชิดเตียงนอนตะแคงมาหาหมอก่อน นอนตะแคงมาหาหมอทุกคนครับ อ๋อเช็คกำลังขาก่อนลืมอีกครับ เช็คกำลังขายกขาขวาขึ้นมา เก่งไว้ มือซ้ายเรานะดูนะเวลาทำท่าต้องสวยๆหน่อยเก่งไว้ทดสอบแรงอันนี้ไม่มีแรงเลยหนึ่งสองสาม มือซ้ายแขน ขาซ้ายเก่งไว้ทดสอบแรงครับให้เขาจับความรู้สึกครับก่อนทำและหลังทำครับ คนไข้จะแบบมีกำลังใจแล้วแบบจะเชื่อมั่นในไคโรมากขึ้นนะครับ โอเคครับนอนตะแคงครับ นอนตะแคงฟังนะหนึ่งหัวไหล่ชิดเตียงครับ สองขาบนงอขาล่างตึงทำเป็นรูปเลขสี่ครับ หัวเข่าจะต้องไม่เลยเตียง หัวเข่าต้องไม่เลยเตียง ขาขวา ล็อก
ท่าเนี้ย
ล็อกครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจัดกระดูกตรงท่าเอวเนี่ยเขาจะไม่เลื่อนเลยล็อก
ชิดขอบเตียงหน่อย มาชิดขอบเตียงหน่อย
ใครยังไม่ได้ล็อก หัวเข่าผู้ป่วยต้องทิ่มลงด้านล่าง ดูผมนะ
ชิดขอบเตียง
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มือ
อันนี้ไปข้างหน้านี่ข้างหน้าหน่อยข้างหน้าหน่อย
จับไว้ที่เอว พระอาจารย์เรียกว่าท่านางงาม นะครับ บอกผู้ป่วยครับจับคอครับ มองด้านบนครับมีจิ้งจกอยู่ด้านบน มีจิ้งจก มีจิ้งจกอยู่ด้านบนนะครับมือครับ
โน้มตัวมาข้างหน้า
ท้องแขน
หัวไหล่แต่ละมานี่เลย
ไม่ใช่ศอกนะ อยู่ที่สะโพกครับ
ดูท่า หมุนเอวยก
สะโพก
ยกเอว
ไม่ใช้ศอกอยู่ที่สะโพก
นี่ล็อกไว้หมุนเอวหนึ่งสองสาม
นะครับมือซ้ายครับล้วงเข้าไป
ไม่ใช่โยกนี่ นี่ น้ำหนักตัวหมุนไปนี่
นะครับลักษณะการลงน้ำหนักคือการบิดเอวอันนี้คือท่ามาตรฐานนะครับ
ประมาณนี้แรงน้ำหนักตัวทับมาเลย
บิดเอวผมไม่ได้ใช้น้ำหนักเลยนะผมแค่บิดเอวเห็นไหมครับ
ทับนี่ หนึ่งสองสาม
บิดเอวเห็นไหมครับผมบิดเอวผมนะเห็นไหมครับ
ถูกแล้วนี่แหละประมาณนี้
นะครับ
ถูกแล้ว
พอดูว่าผู้ป่วยไม่เกร็งแล้วนะครับใส่น้ำหนักลงไป
อันนี้ไตมันไม่ได้ออกมาแล้ว
ใส่น้ำหนักลงไปครับ เสร็จแล้วผู้ป่วยมาอยู่ในท่านอนหงายครับ ทดสอบแรงครับ เราต้องทดสอบแรงขาไหนครับตอบ ขาไหนครับ ขาซ้ายเพราะเราทำสะโพกด้าน ซ้ายถูกต้องครับเก่งไว้ ทดสอบแรงครับมีแรงมากขึ้นไหมโอ้โห มีแรงมากขึ้นนะครับ นะครับ ทดสอบข้างที่ยังไม่ทำครับ ทดสอบข้างที่ยังไม่ทำครับ สู้แรง ไม่มีแรงเลยนะเพราะฉะนั้นผู้ป่วยจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ มาอีกฝั่งหนึ่งครับ ขยับไปนะครับชิดฝั่งซ้ายครับ หัวไหล่ชิดเตียง
ดูเพดาน
ขาบนงอขาล่างตึง เป็นรูปเลข 4ครับ มือเอามือผู้ป่วยจับไว้ที่สะโพกเป็นท่านางงาม
เนี่ย
นะครับ
ได้โอเค
ขาล็อกไว้พี่ดูผมเนี่ยผมว่าขาซ้ายล็อกทุกคนดูผม ขาซ้ายล็อกเห็นไหมครับเห็นไหม บอกผู้ป่วยจิ้งจกจิ้งจก
ตามมึงนี่หมุนทางเดียว
ผู้ป่วยที่ตรงแล้วนะ ท่อนแขน ไม่ใช้ข้อศอก วางบนสะโพก นะครับมือขวาสอดไปครับ นะครับหมุนนะครับบิดเอวนะครับท่ามาตรฐานครับบิดเอวครับ ครับเมื่อผู้ป่วยไม่เกร็งแล้วครับออกแรงครับ
เราต้องเอาขาให้แนบเลยแนบเลยนั่น
ตึงเหมือนกันนะ
ตึงเลย
เสร็จแล้วทดสอบแรงข้างไหนครับ ฮัลโหลครับเสร็จแล้วทดสอบแรงข้างไหนครับ ข้างขวาครับทดสอบครับ ว้าว แข็งแรงมากครับเท่ากันหรือยังยกข้างซ้ายขึ้นมาอีกทีกว่า ทดสอบครับ โอเคครับ
ได้ไหมลองไหม ไม่มันจะได้
ง่ายไหมครับ ง่ายนะ ครับเพราะฉะนั้นสำคัญนะครับ ในท่าจัดกระดูกคอและจัดกระดูกเอวจะเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ป่วยว่าทำแล้วมันดีขึ้น
ต้องโยกเอวโยกเอว โยกเอว
ทำแล้วมันรีแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นต้องทำนะครับ
ใช่ละใช่ละ
เดี๋ยวก็ฝึกให้เข้า
เสร็จหมดยัง
หมดแล้วท่าเอวแล้ว
ฮะ
ท่าเอวแล้ว
หมดแล้วนี่
หมดแล้ว
เอาหงายนอนก่อน คือท่านนั่ง
ง่ายไหมครับ ง่ายง่าย ง่ายนะเดี๋ยวต่อไปพระอาจารย์จะ มาสอนในท่า นอน ท่านั่งแบบญี่ปุ่นนะครับ นิมนต์อาจารย์ครับ
ไม่เดี๋ยวอาจารย์ทำ
เชิญเลย